เจ๋วเลยบัดนี้
ฟอนฟอนกินเขาพี่น้องเด้อ
โยโย่ โอ้แน่นอนเลยวะ เฮ้ สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะ อันนี้น้องโจ เอ็น พี Channel นะคะ
ครับผม
มื้อนี้เข้ามาซื้อขนโชว์นะคะ บอสสั่งให้มาซื้อขนโชว์นะคะ อ่าเพื่อคุณภาพมาตรฐานของวงนะคะ เพิ่นบ่ได้มาเนาะแต่ว่าเขาก็มาซื้อเองมาเลือกให้เพิ่นว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะ ว่าจะได้ตามเป้าหมายไหมคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขนขนนกกระจอกเทศพี่น้องอ่า สีน้ำเงินสองร้อยสิบเส้น แล้วก็สีเขียวอีกเก้าสิบหกเส้นนะคะ ก็สิไปเลือกแบบพิถีพิถัน <laughs> ให้เลือกได้เส้นที่สวยนะคะ ประมาณสามร้อยกว่าเส้นเนาะ ลงไปแล้วมื้อนี้เขาก็นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ที่เพิ่นสิมาจ่ายเงินมื้อนี้ว่าซั่นผู้ใหญ่บ้านจะอ่าต้องถือกระเป๋าหนักมาเด้มื้อนี้เนาะเพิ่นถือกระเป๋าหนักมา พร้อมเปวงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เฮาฮอดแล้ว เฮาอยู่แถววงเวียนใหญ่ตลาดวงเวียนใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านกระเป๋าหนักเด้มื้อนี้เพิ่นพร้อมเปวงเนาะ
ทำไม
เพื่อโชว์เพื่อโชว์ไง
เป เออก็ทำเพื่อวงเพื่อ
เพื่อโชว์ใช่
ทุกคนเพื่อ
เพื่อแฟนคลับดู
ลูกน้องเพื่อแฟนคลับเพื่อผลงานเพื่อทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เออปกติปกติกันปกติกันสภาพปกติเราเป็นไงกับว่าซอยกัน
อุ้ยเพิ่น
เจ็ดสิบสามสิบห้าสิบห้าสิบ
ปี <laughs> ห้าสิบห้าสิบเป็นว่าสั่นโอเคค่ะเข้าไปกันเลยจ้าไปร้านขนกันเลย งานเข้ากับสิมาหลายคนแน่จังหน่อยนะคะ
มีคนรอๆด้วยครับโสดพร้อม
สวัสดีครับ
ไอวิทยามหาปอดไอแมทธิวมือขึ้น
ครับผม
มือขึ้นนี่คือทรายดาบซะแท้
ไผไผไผหยังอะไรอะไร
บอแมนบอแมนนะครับมือเคลื่อนนี่ผมถือแบล็กเม่นะครับเนื่องจากว่า
โอ้
เมื่อคืนแหม่ผมอาบน้ำอยู่แหม่ไม่เปิดประตูผมเลย
เอ่อมือ
เห็นหำไหมพี่น้องเห็นห
โอ้ย
บอแมนแล้วล่ะ
ประตูมันเปิดไม่ได้เป็น
เพื่อนอาบน้ำแล้วเพื่อนบอล็อกประตูผมว่าผมสิเข้าห้องน้ำ
น้อง
เป็นอะเป็นอะ
ผมก็ได้เปิดเข้าไป
ประตูมันล็อกบ่ได้ประตูมันล็อกบ่ได้
จังไหนจังเฮ็ดเบียดเบียดอยู่
โอ้ ประตูกุ๊ก <laughs> ประตูกุ๊กกูบอกเมื่อคืนนี่ โอ้ย บ้าวจูกันดันโซ่ซิกแพคมาสั่นเมื่อคืนเพิ่นนั่นเพิ่นได้อ่าน้ำซ่าแน่หน่อยเพิ่นก็เออ
เห็นตาขาหาหยังก็บ่เห็น
เพิ่นก็แก้เสื้อแก้ผ้าโซ่หมู่ตัว
ให้เนี่ยเนาะมือขึ้นนี่ข่อยนอนอยู่ห้อง
<laughs> เพิ่นนอนพื้นน้องจูนอนพื้นนะจ๊ะ สงสัยฮ้อนบ่จักเลยนอนกระเบื้อง
พอนอนกับเบีย
<laughs>
กับเบียกับเบีย
โอเคนะคะ ถึงแยกแล้วเราจะเลี้ยวขวานะคะ
เลี้ยวอะไรนะ
เลี้ยวขวานะคะ
เลี้ยวเลี้ยวอะไรนะ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
หัวตัง
<laughs> โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวเดินไปที่ร้านกันเลยจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ การจะเดินไปร้านนะคะ เป็นบรรยากาศจะเดินไปร้านนะคะ เมื่อนี้อากาศแบบร้อนพี่น้องแบบร้อนนะคะ ร้อนจัดจ้านในย่านนี้นะคะ เราจะไปกันเลย ตอนนี้หอดร้านต่อคนแล้วนะคะ โลนาริไทยนะคะ จะเป็นร้านคนที่เป็นร้านประจำของบอสค่ะ ที่เวลาพนักซื้อที่นี่เนาะ อันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ จะเป็นขนนกกระจอกเทศนะคะอ่า สีเขียวสองร้อยสิบเส้น แล้วก็สีฟ้าเก้าสิบหกเส้นนะคะเท่ากับที่อ่า เลือกขนค่ะ เป็นการเลือกทีละเส้นละเส้น เลือกที่เส้นที่สวยที่สุดนะคะ ที่ทำได้ที่สวยที่สุดนะคะ โอเคค่ะ เรามาเลือกกันเลย เมียนเขาเลือก ที่เขาจะเอาเนี่ย
เอา อันนี้ขนที่จะไปใช้ใน
มันสีเขียว
ขออนุญาตนะ
คอนเสิร์ตอะไร ตีหัว
โอ้พัดลมแรงไปไหมคะ
ตีปีกตีอย่างสินะ
พัดลมพี่ พี่ก็ว่าอยู่ สวยนะคะ
น่ากินน้ำมัน
อ๋อขนก็ที่สีเขียวเขียวก็สีเขียว
เอาสีอย่างไง
ก็เอาสองสี
ตามที่ล่ะ
ค่ะ ตอนนี้เขาก็เลือกแล้ว เรียบร้อยแล้ว ได้สีเขียวหนึ่งร้อยเส้นนะคะ แล้วก็สีฟ้าเก้าสิบหกเส้นนะคะ ได้ว่าตามอ่าที่พวกบอสสั่งมานะคะแต่ก็ว่าเป็นอย่างโทรหาเพิ่นแหละเนาะว่ามันได้ซ้ำนี่เพราะว่า ของของมันบ่มีของมันเบิด บอสบอสบอกว่าเอาแค่นั้นนะคะ ก็แบบว่าเป็นเส้นไหนเอาสำนักเนาะ สีเขียวสีอ่าสีเขียวหนึ่งร้อยเส้น แล้วก็สีฟ้าเก้าสิบหกเส้นนะคะ ทุกคนซอยกันเลือกดีมากค่ะถ้าอยู่มาหลายคนเลือกซอยกันก็เลยเลี้ยวไว้เนาะ เดี๋ยวอ่าเส้นนี้ก็สิประมาณ เส้นละ ร้อยยี่สิบนะคะบอสบอสบอกว่าเพิ่นเคยเอาราคานี้เนาะตามจริงมันเส้นละร้อยห้าสิบ
แต่ซื้อเยอะ
ประมาณนี้ แมนบอสเพิ่นมาเอาดูเพิ่นมาเอาทุกปีทุกทุกฤดูกาลนะคะเพิ่นมาเอาอยู่นี่ก็สิได้เส้นละร้อยยี่สิบนะคะ อันก็ถือว่าสวยมันเป็นเขาเอิ้นขนนกกระจอกเทศพี่น้องขนนกนกกระจอกเทศนะคะ อ่าก้านเขาเขาเอิ้นเป็นก้านยาวเนาะก้านก้านยาวแบบนี้ เส้นละร้อยยี่สิบนะคะโอ้เพิ่นเอาสอง ร้อยก็ประมาณร้อยเก้าสิบหกเส้นนะคะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เพราะว่าโชว์แต่ละโชว์เพิ่นก็ใส่ใส่ทุนเยอะนะคะ วงเราก็มาตรฐานนะคะ ก็ ใช้คนใช้อะไรโชว์ต้องเต็มวงเต็มโชว์นะคะ ก็โอเคค่ะ ตอนนี้อ่าให้ร้านเพิ่นนับอยู่เพิ่นก็นับอีกที่หนึ่งเพราะว่าเขานับแล้วเนาะ เพิ่นก็นับอ่าเพื่อ ความชัวร์นะคะ ก็นับแบบ นี่แหละที่เขาก็นับอยู่พี่น้อง แล้วก็พยาบาลเพิ่นสิเป็นผู้จ่ายว่าซั่น เพิ่นอันเพิ่นอันเพิ่นอันหาสิบหาสิบกับบอสเด้เพิ่นว่าซั่น พยาบาลจะเป็นคนเปย์เปย์วงนะคะ เปย์เปย์ช่วยบอสนะคะ อ่า เป็นคนลงทุนช่วยบอสนะคะ เป็นอาหารเครื่องหาสิบหาสิบเนาะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเขาสื่อคนแล้วแล้วเขาก็สิไปกินข้าวต่อเนาะไปกินข้าวต่อนะคะ โอเคค่ะนะคะ สีฟ้า สีฟ้านะคะ อันนี้คือเฮาคัดสรรมาแล้วเลือกแล้วเรียบร้อย
นี่ค่ะสีเขียว
สีเขียวนะคะ แบบสวยงามอลังการมากนะคะ อันร้านเพิ่นจะกำลังนับเส้นให้นะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้ออุตส่าห์มาอุดหนุนร้านโนนาลีไทยค่ะสวัสดีค่ะน้องๆถ้ายังไงก็ขอบคุณนะคะที่น้องตรงแพรพามาอุดหนุนร้านพี่ตลอดเลยนะคะ
โอเค
ถ้ายังไงปีหน้าจะหาของดีๆใหม่
อืม
ๆ มาให้นะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบ
อันนี้เป็นร้านประจำของบอสเพิ่นนะคะ แบบเพิ่นมา ก็มาประจำร้านนี้ตลอดนะคะ
ค่ะวันนี้บอยไม่ได้มาเนาะ
เพิ่นบ่ได้มาค่ะ เพิ่นท้องใหญ่แล้วเตรียมคลอดน้องนาริตะแล้วนะคะ
อ่า อ่านาริตะนะ
แต่ละปีเบิดหลายแสน
แม่นค่ะ เพิ่นก็ลงทุนหลายเนาะเพื่อความสวยงามเพื่ออลังการโชว์นะคะ
เราได้ขึ้น
ก็จะประมาณนี้นะคะ
สวยๆค่ะ
<laughs>
เปิดวงวันไหนคะเนี่ย
วันประมาณเดือนเดือนตุลาค่ะ ต้นเดือนตุลา
อ๋อ ปีนี้ขอให้ปังๆรวยๆทุกทั้งวงนะ
<laughs> ค่ะสาธุสาธุค่ะ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้เขากะแวะมากินข้าวนะคะ แวะมากินข้าวพยาบาลสั่งอย่างก่อน วันนี้เมนูก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมนะจ๊ะ
เดี๋ยวเหมือนเดิม
โซดร้อนๆช่วงๆแบบนี้แห้ง <laughs>
ยังไง
กินข้าวกันนะคะ อ่า กินข้าวแล้วเราก็สิกลับไปเอาของอยู่ร้านขนนะคะ แล้วก็จะไปที่ เอ่อ ลำลูกกานะคะ ไปเก็บเสื้อผ้าไปเก็บของนะคะ ไปเอาสูทให้พยาบาลเนาะ เมื่อวานนุชบ่ได้เอาเนาะ เพราะว่าเมื่อวานมันค่ำมันมีธุระนะคะ ก็เลยบ่ได้แวะไปเอา ก็เลยแวะเป็นมื้อนี้นะคะ โอเค ขอเติมพลังก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ อ่า ตอนนี้บ่ทันฮอดบ้านพักนะคะ ตอนนี้พาบิ๊กมาแวะเฮ็ดธุระอยู่ห้างนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดธุระอยู่ แต่ว่าหนูนั่งท่ากับ อั่น อาจารย์ปอน มหาปอนเพิ่น
สวัสดีครับผม
<laughs> อั่น ผู้อื่นเพิ่นก็แยกย้ายไปหั้นไปนี่ โจเพิ่นก็ไปเอาเสื้อผ้าอยู่คอนโด
แม่นครับ ผมเป็นเป็นคนที่ถูกถิ้ม
อั่น
ผม
เราสองคนนี่ล่ะ
อ้าว สองคนบ่
<laughs> ก็มาตามก้นพยาบาลเนาะ
ครับ
แต่ว่าอั่นแมทธิวเพิ่นก็ไปอิหยังเกาะอัดรายการบ่
ครับ ไปอัดรายการอ่า
อืมไปอัดรายการ
I Can See You ไว้
I can see you ไว้นะคะ
ของเวิร์คพอยท์
แม่น ตาลก็ท่าอยู่รถ อ่า โจก็ไปเอาเสื้อผ้าอยู่คอนโด เราก็เลยตามพยาบาลมานะคะ มาตามเพิ่นมาเฮ็ด อ่า ธุระนะคะ เราสองคนก็นั่งท่าอยู่นี่แหละพี่น้อง <laughs> ก็ก่อนจะไปถึงบ้านพักนะคะ ก็มาแวะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ อั่น มื้อนี้ก็รถก็ติดแหน่นิดนึงนะคะ มื้อนี้วันศุกร์เนาะ รถก็ติดแหน่นิดนึง ส่วนสิฮอดโรงแรมมื้อแลงก็สงสัยอาจจะค่ำนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา เรามาท่าบิ๊ก อ่า เฮ็ดธุระแล้วเนาะ เราก็สิไปบ้านพักต่อไปเก็บเสื้อผ้านะคะ โอเคจ้า ค่ะ ตอนนี้เราฮอดบ้านพักที่ลำลูกกาแล้วนะคะ หลังจากที่พาพยาบาลไปเฮ็ดธุระอยู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะไปซื้อของซื้อนักกินซื้อผักซื้อบักฮุ่งอหย่างมาตำนะคะอ่าพอดีพยาบาลที่สิไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดตำบักหุ่งว่าซั่นก็เลยพากันแวะตลาดอยู่หน้าหน้าหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ซื้อของอหย่างเรียบร้อยมาเบิดแล้ว ตอนนี้ ก็ พากันล้างผักอิหยังซอยกันแล้วเบิดแล้วก็เตรียมที่จะไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตามมาตามมานะคะ ว้า
ก่อนก่อนกินเขาวพี่น้องเด้อ
เจ๋วเลยบัดนี้ โยโย่ โอ้แน่นอนเลยวะ เฮ้ เฮ้โอ้คือพ่อกองยาวอยู่บ้านนี่เนาะมาบ่ โย่ แมทธิวเป็นผู้ดีได้พี่น้องดีดพินมาสั่น โยโย่ ผู้ใหญ่บ้าน
สร้าง สร้างมือประโยชน์แล้วสู่
<laughs> แม่เรื่องว่า
เออได้ได้ยินตีสิไปทั้งคอมเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านกำลังเตรียมของนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของที่เตรียมไลฟ์สดนะคะ
ไป เดี๋ยวเราเปิดคลิป
เตรียมแล้วนะคะอันนี้กำลัง
เขาจะรับแป้งที่ใส่ดีที่หันบอก
ซัวมวนฟ้อนมวนอยู่พี่น้อง แบบว่า ขึ้นมาเสียงกลองยาวสิเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้มาให้เบิ่งเป็นอ่าคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งนะคะ ก็โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้พวกเรานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ทีมงานแพรพาแสงทองทุกคนนะคะ
ทีมงานแพรวพราวแสงทองมา
จังไหนกะ <laughs> เจอกันฝากติดตามในด้วยค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหน้าจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ดูนะคะ
ฝากติดตามครับ
ฝากติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ